ดูหน้าตาน่ากินมาก ดู ปลาร้า สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำนี่ค่ะปลาร้าทรงเครื่องเนาะสูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นนะคะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา วันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำนี่ค่ะปลาร้าทรงเครื่องเนาะปลาร้าทรงเครื่องก็จะมีกะทิค่ะเจ๊วุ้นซื้อกะทิมา1 กิโลนะแยกหัวแยกหางค่ะ อันนี้ปลาดุก หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปลานิลต้มค่ะ แกะแบบนี้ค่ะ แกะแบบนี้เพื่อเราจะไปโขลกนะ เพื่อจะให้น้ำเขาเข้มข้น อันนี้น้ำปลาร้าค่ะเจ๊วุ้นเอาใช้ปลาร้าปลากระดีนะ อันนี้ครึ่งกิโลเราเอาน้ำเติมแล้วก็ตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟตอนเรา ต้มน้ำปลาร้านี่ก็ใส่ใบมะกรูดใส่พวกอะไรที่แบบดับกลิ่นคาวด้วยนะ ต้มแล้วกรองให้เหลือแต่น้ำแบบนี้ค่ะ เครื่องเคียงก็จะมีนี่ค่ะมะเขือเปราะ แบบนี้นะเจ๊วุ้นหั่นไว้เนาะ มะเขือเปราะเนี่ยถ้าจะไม่ให้ดำก็ใส่น้ำเกลือค่ะเอาน้ำเกลือใส่ไปด้วยเอาเกลือ ใส่ลงไปในน้ำที่เราหั่นด้วยเนาะแล้วก็จะมีหน่อไม้ค่ะหั่นลูกเต๋าแบบนี้นะเจ๊วุ้นซื้อสำเร็จมาแบบนี้แต่เราต้องเอาไปต้มก่อนนะเพราะกัน ไม่ให้เหม็นเนาะ มีกลิ่นอะไรเงี้ย อันนี้พริกค่ะทั้งเขียวทั้งแดงแล้วก็พริกอ่อนนะแบบนี้หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะรวมๆกันเนาะ แล้วก็จะมีหอมเครื่องเคียงเขาก็จะมีนี่ค่ะหอมแดง แล้วเจ๊วุ้นก็จะใส่หอมแขกไปด้วยนิดหน่อย ตะไคร้ ถั่วฝักยาว แล้วก็จะมีพริกโรยหน้าก็จะมีนี่ค่ะพริกแดง พริกเขียวแล้วก็อันนี้จะเป็นพริกสวนค่ะพริกสวนเม็ดยาวๆแบบนี้นะก็หอมดีค่ะเวลากินกับปลาร้าเข้ากัน ใครใช้พริกอะไรก็ได้พริกป๊อปก็ได้นะไม่มีพริกสวนเล็กก็ได้อันนี้ใบมะกรูดค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะแล้วก็นี่ค่ะมะขาม น้ำมะขามเจ๊วุ้นใช้แบบนี้นะเพื่อไม่ให้มันเสียง่ายค่ะเพราะว่าเราทำเองบางทีมันเสียไวแล้วก็เพื่อความสะดวกด้วยนะยี่ห้อนี้อร่อยดีแล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะใครจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะแต่เจ๊วุ้นไม่มีน้ำตาลปี๊บวันนี้ใช้น้ำตาลทรายเนาะ แล้วก็ใช้ผงนัวค่ะ ผงนัว รสดีค่ะใครไม่กินอะไรไม่ต้องใส่นะแล้วก็มีเกลือค่ะ เนี่ยเครื่องเคียงก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป ทำดูวิธีทำกันเลย นี่ค่ะเราจะเคี่ยวกะทิก่อนนะเอากะทิใส่กะละมังเลยค่ะ เจ๊วุ้นใช้กะละมังเบอร์45นะ เดี๋ยวเคี่ยวกะทิให้แตกมันนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะเอาหัวกะทิเขาไว้ค่ะ เดี๋ยวเรากะทิแตกมันแป๊บนึง นี่ค่ะกะทิเราก็เริ่มแตกมันแล้วนะ เราก็จะช้อนหัวกะทิค่ะ เก็บใส่ถ้วยไว้แยกไว้เนาะ แยกไว้แบบนี้ค่ะ นี้เราก็จะนำหางกะทิใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องให้เขาแตกมันเหมือนเราทำ พวกแกงกะทินะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ พอเราใส่หางกะทิแล้วเราก็รอ เดือดนะ อันนี้เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ อันนี้ของเจ๊วุ้นใส่น้ำไม่ถึงครึ่งกะละมังนะประมาณนี้ค่ะ ให้น้ำกะทิกับน้ำอยู่ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องกันเลยกระชายข่าตะไคร้หอมใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอกะทิให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะ นี่ค่ะ พอเขาเริ่มจะเดือดแล้วนะเราจะใส่น้ำปลาร้าที่เราเตรียมไว้ค่ะ อันนี้ปลาร้าปลากระดีนะครึ่งกิโลเจ๊วุ้นเอามาผสมน้ำแล้วก็ต้มนะต้มให้เหลือแต่ก้างเลยแล้วก็กรอง ปลาร้านี้ของเจ๊วุ้นจะไม่เค็มนะ ไม่เค็ม คือแต่จะหอมมากตัวนี้นี่โหใส่ลงไปหอมเลย ไม่คาวด้วยนะตัวนี้ ใส่ปลาที่โขกไว้ค่ะนี่เอาไปโขกนะที่เราแกะไว้อะโขกหยาบๆพอค่ะเพราะเราจะกินเนื้อปลาเขาด้วยนะ ใส่เพื่อให้เข้มข้นค่ะใครไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่เนาะ รอให้เขาเดือดอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ใส่ปลาลงไปอ่ะพอเริ่มเดือดใส่ปลาลงไปเลยค่ะเราจะไม่ต้องรอให้เขาแบบแตกมันนะค่อยๆใส่ไป ปลาเนี่ยเจ๊วุ้นเอาไปล้าง สูตรเจ๊วุ้นเลยนะเกลือน้ำส้มค่ะเทใส่ลงไปแล้วก็ขยำขยำค่ะล้างสองน้ำสามน้ำเลยนะ ล้างน้ำเปล่าให้หมดอ่ะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปลาดุกก็สุกไม่ยากนะพูดถึง ไม่ต้องคนค่ะ ปล่อยเขาเลย เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้หั่นเต๋าลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เราก็เช็คดูว่าปลาดุกเราใกล้สุกแล้ว พอปลาดุกใกล้สุกเราจะเริ่มใส่นี่ค่ะมะเขือ ใส่ลงไปค่ะแล้วแต่เราชอบนะ ผักเนาะ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ปลาร้าทรงเครื่องก็ต้องเครื่องแน่นๆหน่อยนะ แล้วก็ดูค่ะว่ามัน balance กันไหม ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่เราเลยนะ พอเราใส่ มะเขือลงไปแล้วชิมแล้ว เจ๊วุ้นจะชิมก่อนค่ะ อันนี้จะมีความมัน แล้วก็มีความเค็มปลายๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่ได้เค็มเยอะนะหอม หอมนัวกะทิ เดี๋ยววุ้นจะใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็รสดีครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมผงนัวค่ะใครไม่กินไม่ใส่เหมือนเดิมนะคะเจ๊วุ้นใส่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลเนี่ยถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะเจ๊วุ้นไม่มีใส่น้ำตาลทรายค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่หวานมากนะไม่ต้องหวานนะปลาร้าเนาะ แล้วก็จะตามด้วยมะขามเปียกค่ะอันนี้1ทัพพี ใส่ลงไปก่อนนะแค่นี้ก่อน เจ๊วุ้นจะเติมน้ำปลาค่ะ2ช้อนโต๊ะนะอันนี้1ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะต้องรู้นะคะว่าปลาร้าเราไปทางไหนนะชิมแล้วเจ๊วุ้น เติมแบบนี้เลย แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่พริกที่เราเตรียมไว้ พอทุกอย่างเริ่มใกล้จะสุกแล้วเราต้องใส่แล้วนะปรุงเรียบร้อยแล้วของเจ๊วุ้นเอาแค่นี้เลยนะ นี่ค่ะถั่วฝักยาวใส่ลงไป ใส่พวกนี้ไม่ต้องใส่ไม่ต้องนานนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ต้องไปอยู่กับความร้อนเนี่ยนานพอให้เขาสุกพอค่ะ 1-2 นาทีแป๊บหนึ่งอ่ะ พอสีผักเริ่มแบบว่า พอสีผักเริ่ม จะเปลี่ยนแล้วอ่ะ สีเขียวเข้มแล้วเราก็โอเคใช้ได้ ถ้าเราทำทุกวันทุกวันเราก็จะชินอะเนาะ สวยมากนี่ ปลาดุกเจ๊วุ้นน่ากินไหม เราไม่ต้องไปคนเขานะคะเขาจะได้เป็นชิ้นแบบนี้เนาะชิ้นแบบว่าชิ้นไข่ชิ้นมันเนี่ย ไม่ต้องไปคนเขาค่ะนี่อย่างนี้เลย คือแบบแทบแบบว่านี่เลยเราไม่ได้เน้นความเปรี้ยวกับความหวานเนาะ นี่ค่ะใส่หัวกะทิ ที่เราตักเก็บไว้เมื่อกี้ใส่ลงไป ใส่เพื่อให้แบบว่าดูเข้มข้นนะแล้วก็ ทำให้หน้าตาของ อาหารเราสวยงามค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะเริ่มใส่นี่ค่ะ ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย เป็นความหอมแล้วก็เป็นความที่แบบว่า ดับกลิ่นคาวอะไรทุกอย่างได้ดีมากเลยนะใบมะกรูดเนี่ยขาดไม่ได้เลยเนาะพริกแกงแกงอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากต้องใช้ค่ะ เสร็จแล้วพริกโดดค่ะ พริกโดดเนี่ยเจ๊วุ้นใส่เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะเพราะว่าถ้าใครเขาจะกินเขาก็แบบเคี้ยวเป็นแบบเม็ดไปเลยถ้าใครไม่กินก็ได้เขี่ยทิ้งง่ายๆนะ พริกป๊อปพริกกะเหรี่ยงใส่ได้หมดเลยนะ พริกอะไรก็ได้ค่ะ พริกสวนอันนี้เจ๊วุ้นใส่พริกสวนค่ะพริกสวนเม็ดยาวๆ เขาเรียกสวนสุพรรณ มีแบบไหนก็ใส่แบบนั้นค่ะ ประมาณนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูหน้าตาน่ากินมาก ดู ปลาร้า หอมมากค่ะ หอมตลบครัวเลยหิวเลยเจ๊วุ้น <laughs> หิวข้าวกันเลยทีเดียว นี่เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาตักให้ดูนะ นี่ค่ะเจ๊วุ้นก็จะมาตักให้ดูนะคะนี่แบบนี้เลยเนาะปลาร้าทรงเครื่อง ชิ้นใหญ่เราก็ใส่แค่2ชิ้นพอเนาะเจ๊วุ้นขายแค่30 บาทนะไม่ได้แพง ตักเลยค่ะ ตักเลยนะแบบนี้เลยใส่ลงไปค่ะ เครื่องแน่นๆเลยนะ น่ากินมาก ถ้าเกิดว่าเป็นแบบชิ้นเล็กเราใส่3ชิ้นนะ3ชิ้นใส่ได้ ใส่แค่นี้พอปลาร้าทรงเครื่องเขาชอบกินเครื่องค่ะ กินกับเครื่องอร่อยมาก เจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะ เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว